ดูดิมีแต่คนแท็กแฟนดู ดู ดูดูดิ ดูดิดูดิอู้มีแต่คนแท็กแฟนดูดูดูอืออืมเออเออดูดูดิไอ้เหี้ยไม่มีแฟนให้แท็กไปดีกว่า โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมซ่านะครับ วันนี้มาอยู่ผมในรายการอ่านคอมเมนต์นะครับ อ่า วันนี้มาอยู่ในเพจเรื่องแชทนะครับ อ่า ก็ ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้า ผม อ่าอ่านคอมเมนต์หรือว่าไปอ่านโพสต์ที่ซ้ำกับช่องไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะผมมาลุยใน เพจเรื่องแชทนะครับ มันอาจจะซ้ำกับ ช่องอื่นๆนะครับ ก็เน้นอ่านคอมเมนต์นะครับ อ่า ไปก่อนจะไปรับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็ ไปกันเลยประโยคแรก หาให้เจอคนที่อยู่กับคุณทุกคืนก่อนนอน กู หนึ่ง Twitter สอง YouTube สาม TikTok สี่ Netflix ส่วนห้าฮะ อาร์ โอ วี สำหรับตัวคุณนะ แต่สำหรับพวกมึงอ่ะ ไม่มี ไม่ไม่แบบ ไม่มีอะไรนะ Messenger คุยกับแฟน มึงไม่มี มึงต้องเป็นโสดตลอดไปเหมือนกูนี่ โอ้ยไปไปอ่านคอมเมนต์กัน แอปสี่ฝาคืออะไรครับ Twitter ไงครับ มันใช้ทำอะไรครับ กูตอบให้นะ ดูครับ เอออันนี้เอาความจริงผมนะ ผมไม่เคยเล่น Twitter นะทุกคน มันเสียเงินไหมเออ คือแบบ Twitter มันเสียเงินให้ คุณดูไหม หรือว่าแม่งดูฟรี หรือว่าแม่งเสียเงิน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ต้องลองแล้ว <laughs> รักมาจุ๊บๆเนี่ย ยาก โอ้โห แม่งมีฝากสินค้าด้วยคนที่มีทวิตสารภาพมาว่ามีไว้ทำอะไร เออ สารภาพไปได้ว่ามึงใช้ดู เออ โอ้ยพอพอพออันนี้เขาเพิ่งโพสต์นะครับ คอมเมนต์อ่านไม่เยอะเท่าไหร่นะ ไปอ่านต่อไปดีกว่า เมื่อแฟนคุณนอนตื่นสาย ไอเราก็ เมื่อไหร่จะตื่นวะ นอนกินบ้านกินเมืองจังเลยเงี้ยอยากคุยด้วยแล้วอ่ะคิดถึงอ่ะเออไอ้เหี้ยเมื่อไหร่มึงจะตื่นวะไอ้สัตว์ <laughs> เออ คือแบบเฮ้ยทุกคนใครมีแฟนตื่นสายนี่มึงทำใจไม่รอเลยนะว่า ไอ้เหี้ยไม่ไหวไม่ไหวผมผมเคยไปทุกคนมีแฟนตื่นสาย แล้วแบบโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วแบบมันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะช่วงโควิดอะเนาะ คือแบบเออเมื่อมึงจะตื่นเมื่อไหร่วะโทรไปปลุกโทรไปปลุกแม่เข้าไปไอ้เหี้ยล่าสุดแม่เขารับแม่เขาบอกมีอะไรคะลูกหลับอยู่ <laughs> โอ้ยโอ้ยไปไปเราไปอ่านคอมเมนต์พระเอกของเรากัน เออเขามีใหม่นะ คือแบบแฟนมึงตื่นสายอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่มีใหม่ดีกว่า <laughs> เมื่อแฟนคุณชอบนอนดึก เออ อันนี้ปล่อยแม่ง อันนี้ช่างมัน กว่าเธอจะตื่น เราก็ไปกับคนอื่นละ เออ ไอ้เหี้ยกว่ามึงจะตื่นนะไอ้สัตว์กูไปไหนมาไหน ไอ้เหี้ย โอ้โห กูไปไหนมาไหนมาเป็นร้อยแล้ว เออ โอ้โห ไอ้เหี้ยกูไม่อยากอ่านต่อเลยวะ มีแต่คนแท็กแฟน ดูดิ มีแต่คนแท็กแฟน ดู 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 ดูดิ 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 อู้มีแต่คนแท็กแฟน ดู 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 อืออืมเออ เออ ดูดูดิ ไอ้เหี้ยกูไม่มีแฟนให้แท็กไปดีกว่า ต่อไป คุยทุกวันแต่แต่อะไรไปดูกัน คุยทุกวันแต่ไม่ได้เป็นอะไรกัน เดี๋ยวแปลกๆแล้วนะ <coughs> คุยทุกวันแต่ไม่ใช่แฟน แต่ไม่มีสถานะ แต่ไม่เคยเจอกัน แต่ไม่รู้คุยกันในฐานะอะไร แต่เขามีแฟนใหม่แล้ว แต่ไม่ได้คิดอะไร เป็นได้แค่พี่น้องคุยไอ้เหี้ยมาซ้ำเติมมันไอ้ Google <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงดูดิ คุยกันทุกวัน แต่ เฮ้ยทุกคนผมต้องลอง search ละก่อนไปหาคอมเมนต์ผมขอ search แป๊บนึงนะทุกคน คุย กันทุกวันแต่ ฉันไม่ได้ใจเธอ ไม่ได้เป็นอะไรกัน ไม่ใช่แฟนไม่มีสถานะ <laughs> อ๋อ Google มึงยังทำร้ายกูอีกเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยเหลือเชื่อ โอ้ยขอโทษนะที่ใช้คำพี่ปิมมาคือผมดูจนเพลินอ่ะชอบพี่ปิมอ่ะ <laughs> โอ้ยไปไปไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งควรโฟกัสอะไรก่อนดีพี่น้องก็ไม่ใช่ไม่มีสถานะก็ใช่ เออให้เรื่องมันเศร้านะครับพอถึง เวลาอันควรก็จะกลายเป็นแค่คนรู้จัก เศร้ากว่า <laughs> เนี่ยคุยกันทุกวันเป็นได้แค่พี่น้องที่แท้ทรูที่แท้จริงเฮ้ย <laughs> มีแต่อันแรงๆเลยอะ เฮ้ย ทำไมมีแต่คอมเมนต์เศร้าๆวะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรกันนะ เอ้ยทุกคนผมมีไอเดียถ้าคลิปนี้แม่งดันขึ้นแล้วผู้ติดตามผมถึงห้าร้อยเนี่ยเดี๋ยวจะมาจีบไอ้นี่ให้ดูเลยจีบคนคนในเฟซเนี่ยที่มาคอมเมนต์เนี่ยอันไหนสวยๆเดี๋ยวผมจะทักไปจีบนะเอาโปรไฟล์ที่หลอกลวงผมอะ <laughs> โอเคไปต่อไปต่อไปต่อเออเออ อันนี้ไม่มีคอมเมนต์ให้อ่านนะ จงหา X <laughs> กูอยากชอบเลยว่ะกับไอ้นี่นะไอ้สามเหลี่ยมมีแบบ แนวตั้งสามเซนติเมตรแนวนอนสี่เซนติเมตรและ x อยู่ข้างบน นี่ไงครับ ตอบหาทำไม x อยู่นี่ <laughs> ไอ้เหี้ยคือแบบเออ โอ้โหจะมีคนที่เขียนอย่างนี้ไหมครับทุกคนโอ้ยคือแบบอันนี้ไม่มีคอมเมนต์ให้อ่านนะครับคือเขาแบบเป็นทางคณิตศาสตร์เลยเฮ้ย มันมีแค่พี่ตอบอย่างนี้ป่าวะไอ้เหี้ยก็หาทำไมอะ x มันอยู่ตรงเนี้ย เออ หาทำไมทุกคนก็ x ไม่อยู่ตรงเนี้ยจงเขาบอกว่าจงหา x เอ้าไอสัตว์ก็ x อยู่ตรงเนี้ยมึงใช้เขียนตัวเลขทำไมก็ x อยู่ตรงเนี้ย โอ้โอ้ยเหี้ย ขอขออีกสักสองสามอันพอละไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้ว ฉัน ที่คิดจะออกกำลังกายลดความอ้วนโอ้ย สองสามนาทีแรกฟิตฟิต firm โอ้โห วิ่งรอบสนามห้านาทีต่อมา โอ้ย เหี้ยเอ้ย มันทำไมมึงเหนื่อยอย่างงี้วะโอ้โห ออกกำลังกายมึงเหนื่อยจริงเลยแต่ทำไมกินมันไม่เหนื่อยวะเออเหี้ยนอนสด <laughs> โอ้โหจริงครับจริงไหมทุกคน กูที่จะคิดว่าจะออกกำลังกายไอสัตว์กูเนี่ยตัวกูเนี่ยโดดตบสักประมาณแบบธรรมดาผมจะโดดตบ วันละร้อยครั้งต่อวันนะทุกคนผมโดดตบเนี่ยไอ้เหี้ยโดดตบแบบต้องแบบโอ้ยประมาณสิบยี่สิบครั้งแรกเนี่ยยังฟิตอยู่เว้ยพอไปที่หกสิบอะ พอได้ปะวะ แล้วก็มานั่งนั่งกดโทรศัพท์แล้วก็ลืมไอ้เหี้ย โอ้โหเหลือเชื่อ โอ้ยขอโทษทีขอโทษทีเหลือเชื่อเนี่ยมันเป็นคำของไม่เป็น มึงจะมาใช้ไม่ได้ โอ้โหทุกคนขอโทษนะวันๆเนี่ยไม่ว่าผมนั่งแดกข้าวหรือว่าผมนั่งทำอะไรผมดูแต่เขาอ่ะก็จะมีแบบผมติดอ่ะเหลือเชื่อแล้วก็อะไรนะบ้องห้าเนี่ย ไอ้เหี้ยกูดูเขาตลอดอ่ะกูดูเขาจะกูแบบ ติดเป็นคำของตัวเองหรอ เหนื่อยอ่ะพักกินก่อนนะ <laughs> พักกินแล้วก็แบบโอ๊ย พักกินอืมแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกละกัน <laughs> กูชัดชัด เฮ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปจีบดีกว่าจีบคนในคอมเมนต์ไปเลยเหนื่อยหิวไม่ทำละเออเหนื่อยหิวกูไม่ทำแล้วอ่ะทำไมอ่ะก็กูไม่ทำอ่ะกูเหนื่อยกูหิวพรุ่งนี้ค่อยลดแล้วกันเออ ทุกคนเป็นไหมคือแบบไอ้เหี้ยจะลดแล้วอ่ะจะลดแล้วนะ อืมเช่นเหมือนกูเลยโดดตบโอ้ยเหนื่อยละอ่ะไปแดกข้าวดีกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำพอถึงพรุ่งนี้ พอถึงพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ค่อยทำอะไรพอถึงพรุ่งนี้ก็พรุ่งนี้ค่อยทำอ่ะไปแบบนี้เรื่อยๆทุกคนจนไม่ทำ โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยกูเจ็บกูปวดอกแล้วนะอีกอันเดียวหรือสองอันพอละไปไปไปเมื่อกูจะลดความอ้วนนี่กู ความคิดเห็นกูดึงอยู่นี่นี่ของที่กูชอบฮะเกาะไว้อยู่ไอ้สักกูไม่ไปกูไม่ไปไอ้ความคิดก็มึงมานี่ ไม่เอาไม่เอาของอร่อยอยู่นี่ โอ้จริงไหมทุกคนอันนี้จริงไหม ผมว่าจริงฮะ เออเออไม่อันนี้ไม่มีไม่น่ามีคอมเมนต์ให้อ่านนะเพราะมีแต่แบบ เลขห้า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 นะครับอ่าก็ อีกอันเดียวพอละอีกอันเดียวพออีกอันเดียวพอไม่ไหวแล้วอันนี้ใช่รายการอ่านคอมเมนต์ไหมเนี่ยทำไมอ่านโพสต์วะอ่ะงั้นเปลี่ยนรายการเป็น อ่านโพสต์ <laughs> โอเคไหมเปลี่ยนจากเป็นอ่านโพสต์ <laughs> ไปไปต่อไปอันสุดท้ายแล้วพอแล้ว เราทำทำอาหารอยู่แล้วลูกค้าสั่งว่าแล้วก็โค้กไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับสีหน้าแม่ค้าครับที่ทำไอแฮมเบอร์เกอร์ มึงยังจะเอาอีกเหรอ ฮะไอ้ที่มึงมารักษาสุขภาพเหี้ยอะไรตอนนี้ฮะ ทุกคนคิดนะดูตามภาพเลยคือแบบโอ้ทำขนาดนั้นแต่มึงมาสั่งว่าแล้วก็โค้กไม่มีน้ำตาลด้วยใครไม่ get นะคือแบบมึงจะกินเยอะแล้วมึงมาสั่งโค้กไม่มีน้ำตาล ไอ้เหี้ยมึงมารักษาสุขภาพเหี้ยอะไรตอนนี้ ไปอ่านคอมเมนต์กัน อะไรเปิดมาก็อะไรอี รักสุขภาพ โค้กไม่มีน้ำตาลด้วย เพื่ออะไรก่อนกลัวอ้วนเพื่อก็มันอร่อยนี่ต่อยกูบอกคุณลูกค้า ไอ้เหี้ยกูชอบวันนี้ว่ะ โอ้ยโอ้ยพอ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  ไอ้เหี้ยต่อยกูบอกคุณลูกค้า โอ้ยพอพอทุกคนพอโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับก็ รายการก็ยังเป็นรายการเดิมอ่านคอมเมนต์นะครับอ่าเพราะถ้าแบบอ่านคอมเมนต์เฉยๆไม่เห็นโพสต์มันมันจะแบบไม่รู้เรื่องกันนะครับก็ต้องเห็นโพสต์ด้วยก็ต้องอ่านคอมเมนต์ได้ก็สำหรับคลิปนี้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ช่วยกันปั้นหน่อยนะทุกคนคือแบบว่างๆมาทำไม่ได้ต้องการอะไรหรอกว่างๆมาทำเล่นๆเนี่ยแหละเออก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย